ไม่ไหวก็พอเด้อไอ้เสือไม่ต้องฝืนเด้อ ฮะ
ไว้สิพ่อแค่นี้เนี่ย จอมยุทธสยาม จิบจิบ เดี๋ยวจะจับให้ดู
โอ้โห เก่งซะด้วยเอาลองดูจับให้ได้แล้วกันเอาลงมาให้ได้แล้วกัน
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ทำไมมันสูงกันนะฮะมัดไว้สูงเกินนี่ไงจับได้แล้วเนี่ย
ต้องคาบลงมาด้วย นะคาบลงมาด้วย
นี่ไงเรียบร้อยมึงอย่าดิ้นนะอย่าดิ้นนะอย่าดิ้นนะอุ้ยหลุดโอ้โหหลุดซะแล้ว
ดูท่าแล้วคงไม่ได้กินหรอกมั่งขนมอะ เนาะ ดูท่าแล้ว นั่งเฝ้าแล้วอะ
เอาอีก มันจะดิ้นอะไรนักหนาโมโหแล้วนะเนี่ยหน่อย กัดมันคอขาดเลยงานเนี้ย เอ้ยไปซะแล้ว
เมื่อยก็พอเด้อ เดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงไปมา เดี๋ยวพ่อเอาให้กินขนมอะนะสงสารแล้ว เห็นแก่ความพยายามมา มาลงมาได้แล้วลงมา ลงมาพอแล้วลงมาเลย มันจะไปไหนอีกอะฮะ จะขึ้นไปไหนอีกอะ ฮะอย่าบอกนะว่าไม่ล้มเลิกอะ ดูท่าแล้วนั่นไง
มันเขี้ยวว่ะพ่อขออีกสักทีเถอะนะ ขอตบสักทีเถอะนะอืม
พอพอลงมาได้แล้วเร็วๆ